ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่นานมานี้เรามีการจัดอันดับขีปนาวุธที่มีราคาแพงมากที่สุดของกองทัพไทยไปซึ่งวันนี้เองเราก็จะไปดูค่ายพี่ใหญ่อย่างสหรัฐกันบ้างซึ่งก็ถือว่าเรื่องราคานั้นไม่ได้เป็นรองใครไหนเลยและหนำซ้ำจะเป็นเจ้าอันดับที่1ในเรื่องของอาวุธที่มีราคาแพงมากที่สุดอีกด้วยโดยอีกหนึ่งกองทัพที่ขึ้นชื่อว่ามีการใช้จ่ายเงินลงทุนลงแรงไปมากที่สุดนั่นก็คือกองทัพเรือแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ส่งเสริมให้สหรัฐมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งและทันสมัยที่สุดในโลกจริงๆและบอกทุกคนก่อนว่าราคาในวันนี้เนี่ยเป็นราคาที่สหรัฐผลิตขึ้นมาและใช้งานเองภายในประเทศคือพูดง่ายๆคือผลิตมาเพื่อขายภายในประเทศไม่ใช่ราคาส่งออกดังนั้นเนี่ยราคาจึงจะถูกกว่านะครับผมแต่บอกทุกคนได้เลย EP นี้นี่ขนาดไม่ใช่ราคาส่งออกนะโดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปปวดหัวกันกับ7ขีปนาวุธในเรือรบสหรัฐที่มีราคาแพงมากที่สุดปี 2024เปิดมากันที่อันดับที่ 7 รู้จักกันดีอยู่แล้วนะนั่นก็คือ Rolling Airframe นะครับผมในตัวเลขการสั่งซื้อของสหรัฐคือ 950,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อลูกนะหรือตีเป็นราคาไทยเนี่ยก็ราว 35 ล้านบาทต่อลูกราคานี้ต้องบอกไว้เลยว่าแพงจริงๆซึ่งราคานี้เอามาซื้อขีปนาวุธต่อต้านเรือจากจีนเนี่ยอย่างอิงจี้ 83 ที่ใช้กันในเรือรบเจ้าพระยาทั้ง 4 ลำของไทยได้ทีเดียว 3 ลูกเลยนะครับผมและศักยภาพก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากขนาดนั้นมีระยะในการโจมตีเพียงแค่ตัวเลข 9 กิโลเมตรแต่หากมองในอีกแง่ทางหนึ่งกับการในสงครามรัสเซียยูเครนการโจมตีทีละจำนวนมากๆเช่นส่งโดรน 20 ลำ 30 ลำบ้างเข้าไปโจมตี S-400 มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐของรัสเซียได้สำเร็จก็ไม่สามารถรับมือกับปริมาณภัยคุกคามได้มากขนาดนั้นได้เราเห็นมาแล้วว่ามีถึง 3 ระบบ S-400 ที่ถูกโดรนของยูเครนพุ่งเข้าถล่มโจมตีและประสบความสำเร็จในการกำจัด S-400 อันดับที่ 6 ต่อมาบ้านเรารู้จักกันดีเลยนะเพราะกองทัพเรือไทยก็ใช้เป็นอาวุธหลักในการโจมตีอยู่แล้วนั่นก็คือขีปนาวุธฮาพูนขีปนาวุธที่มีราคาแพงมากที่สุดของกองทัพไทยในราคาที่สหรัฐขายกันนั้นในเวอร์ชันบล็อก 2 เวอร์ชันรองท็อปอยู่ที่ 1,410,000 เหรียญสหรัฐแต่หากเป็นเวอร์ชันส่งออกสู่ต่างประเทศอย่างที่ไทยซื้อเนี่ยกระโดดขึ้นมาแพงกว่า 2 เท่าเลยนะครับผมจากการจัดอันดับไปก่อนหน้านี้อยู่ที่ 3,100,000 ดอลลาร์สหรัฐและยิ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ๆอย่างฮาพูนบล็อก2 plus ER ที่มีการส่งไปให้กับไต้หวันและยูเครนจะอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่มูลค่า 1,600,000 เหรียญเท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆหากมีการผลิตขายในสหรัฐและพันธมิตรที่ใกล้ชิดแต่จะแพงมากๆเมื่อมีการส่งออกสู่ต่างประเทศและหลายๆประเทศก็ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเขาก็พึ่งพาขีปนาวุธฮาพูนของสหรัฐนี่แหละนะเป็นขีปนาวุธหลักของเรือรบเท่าที่เป็นไล่เช็คดีลการซื้อขายมาประเทศผู้ใช้งานเกินกว่า 30 ประเทศแน่นอนด้วยความที่ฮาพูนนั้นมีความน่าเชื่อถือที่สูงมากๆในการโจมตีเป้าหมาย อันดับที่ 5 เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่อย่าง Evo Sea Sparrow มาในราคาขายกันในสหรัฐรุ่นบล็อก 2 คือ 1,490,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธที่ไทยซื้อมาและใช้งานกันอยู่เหมือนกันนะครับผมจากดีลครั้งล่าสุด เราก็มีการซื้อเข้ามาใช้งานอยู่ที่ลูกขีปนาวุธละ 1,640,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ต่างจากราคาที่สหรัฐซื้อมาและใช้กันภายในประเทศเพียงแค่ 100,000 ดอลลาร์เองเนาะก็ถือว่าห่างกันไม่เยอะโดยปัจจุบันนี้ก็ได้เลยว่า Sea Sparrow เป็นขีปนาวุธรองของเรือพิฆาตสหรัฐไปแล้วนะไม่ใช่ขีปนาวุธหลักอีกต่อไปในการใช้สกัดกั้นภัยทางอากาศ หน้าที่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนยุคมาที่ขีปนาวุธตระกูล SM กันหมดแล้วแต่หลายๆประเทศ ก็ยังใช้งาน Sea Sparrow เป็นขีปนาวุธหลักกันเยอะเลย ตามข้อมูลที่มีการระบุไว้ระบุว่ามีการใช้งานกันมากถึง 20 ประเทศ อันมีระยะในการโจมตีเป้าหมายสั้นๆนะครับผมคือ 50 กิโลเมตร แต่มันก็เป็นขีปนาวุธที่มีข้อดีหน่อยคือมันมีความรวดเร็วในการสกัดกั้นเป้าหมายสูงถึง 4 มัคกันเลยทีเดียว ก็สามารถตอบโต้และรับมือภัยคุกคามขีปนาวุธต่อต้านเรือจากจีนและรัสเซียได้ไม่น้อยเลยนะ อันดับที่ 4 ขีปนาวุธโทมาฮอคมากันในราคา 1,890,000 ดอลลาร์สหรัฐ และแน่นอนนี่ถือเป็นขีปนาวุธที่มีความสามารถมากที่สุดเพราะด้วยเงื่อนไขของการเป็นขีปนาวุธร่อน สามารถหลบเรดาร์ได้อีกทั้งปัจจุบันนี้นอกจากเรือรบแล้ว ที่สามารถใช้งานมันได้เหล่าบรรดาเครื่องบินรบเรือดำน้ำหรือแม้กระทั่งระบบยิงจรวดเนี่ยก็สามารถดัดแปลงใช้โทมาฮอคโจมตีได้เช่นกันและที่พิเศษกว่านั้น นี่ถือเป็นขีปนาวุธที่เรียกได้เลยว่าเป็นหน้าเป็นตามากที่สุดของสหรัฐในเรื่องของระยะทางแล้วนะครับผมไม่มีขีปนาวุธตัวไหนของสหรัฐในยุคใหม่และยุคเก่าเลยที่ประจำการในเรือรบแล้วสามารถยิงออกไปได้ไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าสูงเอาเรื่องนะแต่ตามการรายงานก็ระบุว่ามีการเลิกใช้งานเวอร์ชันระยะทางดังกล่าวนี้ไปตั้งแต่ในช่วงของยุค 90 แล้วดังนั้นระยะทางที่ขีปนาวุธโทมาฮอคยังมีศักยภาพไปได้จะอยู่ที่ตัวเลข 1,600 กิโลเมตร ซึ่งศักยภาพนี้เนี่ยสามารถใช้ต่อสู้ได้พอๆกับขีปนาวุธจากเรือจีนเลย ซึ่งเรือจีนเนี่ย top ของเขาสูงสุดคือ 1,500 กิโลเมตร แต่ตามการรายงานหน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธที่มีชื่อว่าฉางเจียง 10 มีระยะทางในการโจมตีไกลกว่า 4,000 กิโลเมตรเลยนะครับผม โอ้โห เขาจะเอาไปฆ่าใครวะเนี่ย ขีปนาวุธจีนระยะไกลๆเนี่ยมันมีเยอะเนาะ อันดับที่ 3 เริ่มเข้าสู่โหมดโหดกันบ้างนะกับขีปนาวุธต่อต้านนิวเคลียร์ตัวนี้เลยจากสหรัฐ ขีปนาวุธ Standard SM2 มีราคาจากการซื้อขายรุ่นบล็อก 3A และ B กระโดดขึ้นมาที่ตัวเลข 2,500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นราคาไทยเนี่ยอยู่ที่ตัวเลข 93 ล้านบาทเลยนะ เป็นราคาต่อลูกและนี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่แค่ซื้อขายกันในสหรัฐอีกด้วยส่งออกสู่ต่างประเทศแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็ถือเป็นขีปนาวุธยุคบุกเบิกสำหรับการสกัดกั้นภัยทางอากาศของสหรัฐและชาติตะวันตกเลยสำหรับขีปนาวุธที่ใช้งานอยู่ในเรือรบ โดยมันมีระยะในการโจมตีเป้าหมายที่ขึ้นไปได้ไกลกว่า 25 กิโลเมตรเหนือพื้นดินและมีรัศมีในการสกัดกั้นศัตรูไกลกว่า 140 กิโลเมตร ที่ถูกเข้ามาใช้งานในกองทัพเรือสหรัฐตั้งแต่ปี 1967 สงครามเย็น ทุกคนนึกดูนะครับผมปัจจุบันนี้นะขีปนาวุธ Standard SM2 ยังเป็นหัวรบแบบกระจายตัวอยู่เลยนะครับผมในยุคใหม่ๆของสหรัฐเนี่ยจะเป็นหัวรบพลังงานจลน์หมดแล้วคือเอาให้แน่นอนเลยว่าเป้าหมายถูกทำลาย 100% เต็ม อันดับที่ 2 ขีปนาวุธต่อมาก็ยังไม่พ้นขีปนาวุธตระกูล SM นะครับผมแต่รอบนี้ถึงคิวของขีปนาวุธ SM6 กับราคาที่โหดมากๆคือ 4,270,000 เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นราคาไทยแบบเจ็บๆเลยนะ ตกลูกละ160 ล้านบาทไทย ซึ่งแน่นอนนี่คือขีปนาวุธยุคใหม่ของสหรัฐเลย ที่เพิ่งเข้ามาประจำการตอนปี 2013 นี่เอง และก็อย่างที่เน้นย้ำทุกคนว่าขีปนาวุธตระกูล SM คือขีปนาวุธต่อต้านนิวเคลียร์ของเรือรบ โดยมันมีระยะในการสกัดกั้นเป้าหมายตัวนี้เนี่ยในรัศมีถึง 370 กิโลเมตรเลยนะครับ เท่าๆกับเวอร์ชันขีปนาวุธตระกูล S-400 ของรัสเซียเลย และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามันมีความสามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ที่ระดับความสูงกว่า 34 กิโลเมตรเหนือพื้นดินแน่นอนเลยว่าระยะนี้ทำลายเป้าหมายยิงพวกดาวเทียมตกได้เลยนะที่อยู่นอกชั้นบรรยากาศและไม่ต้องพูดถึงเครื่องบินรบสบายๆและจากการต่อสู้เผชิญหน้าครั้งล่าสุดกับกลุ่มฮูตีมันยังสามารถเข้าไปทำลายขีปนาวุธวิสัยไกลของฮูตีได้ถึง 4 ลูกแค่ในช่วงระยะเวลา 30 วันด้วยอัตราความสำเร็จ 100% เต็มในช่วงของปี 2024 ที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าเป็นศึกครั้งแรกของขีปนาวุธ SM6 อีกด้วยและประสบความสำเร็จทำลายเป้าหมายไปได้ด้วยดีนะ และอันดับที่ 1 ของเรามีราคาที่น่าขนลุกมากๆนะตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยราคาต่อลูกสูงถึง 460 ล้านบาทไทยหรือ 12,510,000 ดอลลาร์สหรัฐโอ้โหลูกหนึ่งเนี่ย460 ล้าน 460 ล้านกับขีปนาวุธที่มีชื่อว่าขีปนาวุธ SM3 แต่ก็ต้องบอกเลยว่าแม้ราคาจะแพงมหาศาลขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้มีความแคลงใจในเรื่องของความสามารถเลยแม้แต่น้อยเพราะมันเป็นขีปนาวุธสกัดกั้นเป้าหมายภัยคุกคามที่มีระยะในการป้องกันสูงถึง 1,200 กิโลเมตรซึ่งระยะนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนเลยนะครับผมว่าไม่น่าล่าสหรัฐเลยผลิตเรือพิฆาตกองเรือรบไปประจำการทั่วทุกหนทุกแห่งได้เพราะระยะนี้เนี่ยดีกว่าขีปนาวุธสกัดกั้นภัยคุกคามภาคพื้นดินของรัสเซียซะอีกและความเร็วสูงสุดของขีปนาวุธก็ถือว่ามหาโหดด้วยเช่นกันถึง 13.2 มาร์คหรือตีเป็น 4.5 กิโลเมตรต่อวินาทีย้ำนะครับผมว่าต่อวินาทีคือโหดมากๆยากที่จะหาขีปนาวุธตัวไหนเทียบได้กับความเร็วขนาดนี้เลยและต้องบอกด้วยว่านี่เป็นขีปนาวุธที่เรียกเลยว่าดีที่สุดของสหรัฐเลยก็ว่าได้จะใช้คำว่าอันตรายก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็นขีปนาวุธสกัดกั้นเนาะไม่ใช่ขีปนาวุธโจมตีและด้วยศักยภาพนี้ประเทศที่ต้องมีใช้งานเลยนั่นคือประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในการต้านทานอำนาจภัยนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนั่นเองและหัวรบก็เป็นแบบหัวรบพลังงานโจรสกัดกั้นเป้าหมายและภัยคุกคามต้องกำจัดได้ 100% เต็มดังนั้นราคาและศักยภาพเรื่องนี้ไม่ปฏิเสธเลยว่าไม่เหมาะสมกันและนี่คือราคาและศักยภาพขีปนาวุธในเรือรบของสหรัฐที่ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในปี 2024